โอเคค่ะนักเรียนสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนในเรื่องของการทำโมเดลนะคะ ทรีดี เครื่องสำอางกัน ซึ่งในคลิปนี้เราจะเริ่มจากตัวนี้นะคะ ที่เป็นกระปุก Nigth Crem อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกนักเรียนก็ไปที่ Blender นะคะอ่ะอันนี้ก็คือโมเดลที่อาจารย์ปั้นไว้นะ ก็ให้นักเรียนตั้งค่า new นะคะ new งานกระดาษขึ้นมาใหม่นั่นแหละนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะได้หน้าจอแบบนี้นะคะ อันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลบ polygon สี่เหลี่ยมตัวนี้ทิ้งไปก่อน ก็คือเลือกตัวนี้แล้วก็กดกด X นะคะอ่ะของเครื่องใครที่เป็นภาษาไทยนะ ให้นักเรียนเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ เวลาที่กดคำสั่งแล้วอ่ะ มันจะได้เอ่อโชว์เครื่องมือที่เราต้องการใช้ขึ้นมานะคะ กด X นะ กด delete ทิ้งตัวสี่เหลี่ยมไปนะคะ ต่อมานะคะ กด Shift A ค่ะ ทำการเลือก Mesh นะคะ แล้วก็เลือกเป็น Cycle นะคะ ตัวนี้อ่าเราก็จะได้เป็นวงกลมลักษณะแบบนี้มานะคะ ต่อมานะคะ ให้นักเรียนทำการกดแท็บค่ะ หรือถ้าใครกดแท็บไม่ได้นะคะ ให้ดูที่ด้านบนนี้นะคะ ก็จะมีคำสั่ง edit mode ตอนนี้เราจะเข้ามาทำงานอยู่ที่ edit mode นะคะอ่าจากนั้นให้นักเรียนลากครอบทั้งหมดตรงนี้นะคะ กด หนึ่ง ค่ะ ให้เป็นลักษณะของ top เอ้ยไม่ใช่ ด้าน front view นะคะสำหรับในเครื่องของนักเรียนเครื่องใครที่กดเลขหมายเลขหนึ่งไม่ได้ ให้นักเรียนกดเครื่องหมายเปลี่ยนภาษา แล้วมันก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้โชว์ขึ้นมา ก็ให้นักเรียนเลือกไปที่โหมดของ front view แบบนี้ มันก็จะเข้ามาหน้าต่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่ะทีนี้ลำดับต่อไปนะคะ ให้นักเรียนกด E Z สร้างกระปุกขึ้นไปแบบนี้นะคะ E ก็คือ extrude ค่ะ ทำการสร้างวัตถุขึ้นไป จากนั้นกดลูกกลิ้งกลางนะคะ ขยับออกมาให้เห็นเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ปล่อยลูกกลิ้งกลางค่ะ ลำดับต่อมาค่ะ กด E S E S ก็คือ scale นะคะ กด E ปล่อยมือ กด S ปล่อยมือ แล้วก็ย่อ scale เข้าไป ทำเป็นลักษณะของปากขวดนะคะ แบบนี้ กด หนึ่ง ค่ะ มาที่โหมด Top Front View นะคะ กด E Z สร้างตัวกระปุกขึ้นไปแบบนี้ค่ะ กดเมาส์กลางค่ะ แล้วก็คลิกเมาส์กลางค้างไว้นะคะ เลื่อนกลับมาแบบนี้ กด E S Scale เข้าไปอีกนิดนึงค่ะ โอเค เอาล่ะ กดไปที่โหมด Front View ค่ะ กด หนึ่ง ค่ะ นะคะ จากนั้นให้นักเรียนกด Alternate Z เพื่อปรับให้เป็น Alpha Mode เหมือนกับว่าเป็นเอ่อโปร่งใส จากนั้นกด E Z ค่ะ ลงมาแบบนี้ กด E S Scale ค่ะ Scale งานออกไป กด E Z ค่ะ เลื่อนลงมาทางด้านล่างเพื่อทำการฐานเพื่อเพื่อที่จะทำฐานของกระปุกนะคะ กด S Scale Save เข้าเอ่อย่อขนาดมันเข้าไปเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นฐานกระปุก โอเค จากนั้นกดเมาส์กลางค่ะ คลิกเลื่อนลงมาดูแบบนี้นะคะ กด F ที่แป้นพิมพ์นะคะ F ก็คือ Full เพื่อที่จะทำการปิดให้มันฐานเต็มนะคะ กด F ไป เราก็จะได้ฐานที่ตีปิดเต็มแบบนี้แล้วนะคะ โอเค ทีนี้ก็จะเหลือฐานล่างที่เรายังไม่ได้ทำการปิดเนาะะทีนี้ให้นักเรียนลากครอบแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการกด F เช่นเดียวกันค่ะ น้องก็จะได้ฐานเต็มเป็นลักษณะแบบนี้นะ จากนั้นเราก็ใส่ E S Scale งานเข้าไปอีกเล็กน้อยเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะแล้วก็กดไปที่ Front View ค่ะ ให้นักเรียนกด E Z ขึ้นไปนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็กด S Scale ย่องานเป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะ เราก็จะได้รูปทรงของกระปุก Day เอ้ย Night Cream เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กดมากลับมาที่โหมด Polygon โดยกด Alternate Z ค่ะ อ่า เอาใหม่นะ กด Alternate Z ก็จะได้เป็นโหมด Polygon ทีนี้เราก็มาเช็คดูว่าตัวกระปุกของเราเนี่ยที่เราทำไว้ทางด้านบนด้านล่าง อ่า โอเค อย่างเนี้ยก็เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์จะทำการกั้นเส้นสักนิดนึงนะคะ เพื่อเวลาที่เราเฉดสมุเฉด smooth แล้วอ่ะ ตัวนี้มันจะไม่แบบโค้งจนเกินไป วิธีการเพิ่มเส้นนะคะ ก็ให้นักเรียนกด Ctrl R เอาเมาส์มาแตะบริเวณเส้นตรงกลางๆแบบนี้ก่อนนะคะ กด Ctrl R จะได้เส้นสีเหลืองแบบนี้ปุ๊บคลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นค่อยทำการเลื่อนกั้นเส้นขึ้นไปทางด้านบนนะคะ แบบลักษณะแบบนี้ อ่ะลำดับต่อไปนะ ในส่วนของลักษณะกระปุกเนี่ย มันจะต้องมีความโค้งมนแล้วก็นูนเนาะ เราก็จะต้องมาใส่คำสั่ง subdivision surface นะคะ ทีนี้ให้นักเรียนไปที่เครื่องมือ modify property ที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ แบบนี้ คลิกเข้าไปแล้วปุ๊บนะคะ ทางด้านตัวเนี้ยเราจะอยู่ที่ polygon cycle ตัว polygon cycle เนี้ยนักเรียนจะต้องทำการ add modify คลิกเข้าไปที่ add modify หนึ่งครั้ง จากนั้นเนี่ยให้นักเรียนมาเลือกที่คำสั่งที่ชื่อว่า subdivision surface ตัวนี้นะคะ subdivision surface อ่ะโอเค นักเรียนคลิกเข้าไปเลย จะเห็นว่าการ subdivision surface เนี่ยมันจะทำให้ตัวของ polygon ที่เราสร้างเอาไว้ที่เป็นโมเดลสามมิติเนี่ยมันมีความโค้งมนเนาะอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะ ให้นักเรียนอ่ะเข้าเอ่อไปที่ทางด้านขวามือนะคะ นี่ใน level ใน level view แล้วก็ render นะ ให้นักเรียนอ่ะทำการปรับทั้งหมดตรงนี้ให้กลายเป็นเลขศูนย์นะคะอ่ะลำดับต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ เอ่อ ทำการคลิกไปที่ตัวจุดนะคะ หรือว่า vertex ของเราเนี่ย ตัวนี้ให้เป็นลักษณะเลือก vertex จากทางรอบนอก เวลาที่เราจะคลิกเลือก vertex ทั้งหมดให้เรียนกด alternate ค้างไว้ แล้วก็คลิกที่จุดบริเวณจุดตรงนี้นะคะ กด alternate ค้างแล้วคลิกที่จุด ก็จะได้เป็นลักษณะจุด vertex รอบนอกแบบนี้ หนึ่ง ครั้งนะคะอ่ะกด หนึ่ง ไปที่โหมด front view จากนั้นก็ให้นักเรียนกดคำสั่ง Ctrl B ค่ะ แล้วก็ยืดงานออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เล็กน้อย อ่ะทีนี้เดี๋ยวอาจารย์กดกลับไปใหม่ก่อน อ่ะ กดเพื่อเห็นชัดเจนเนาะ Ctrl B ค่ะ ขยายงานออกไปเล็กน้อยแบบนี้ แล้วก็ทำการกลิ้งเมาส์กลางค่ะ ลูกกลิ้ง เห็นไหมคะ นี่นะคะ อ่า ค่อยๆขยับนะ เอ่อ มันจะทำการสร้าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ curve ให้กับชิ้นงานที่เราเลือกเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เมื่อเราโอเคแล้ว พอใจแล้ว เราก็คลิกพื้นที่ว่าง หนึ่ง ครั้งนะคะ กด หนึ่ง ค่ะ Front View หนึ่ง ครั้ง เราก็จะเห็นว่ากระปุก Day Cream ของเราที่เราสร้างไว้เป็น ทรี ดี ก็เริ่มที่จะเป็นกระปุกแล้ว อ่า ลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อมาทีเนี้ยเป็นเสร็จสรรพแล้ว ทางด้านบนตัวนี้ถ้าเราต้องการที่จะสร้าง curve ให้น้องด้วยก็กด Alternate นะคะ ย้ำเข้าไปอีก หนึ่ง ครั้ง มันก็จะเป็นการลากจาก จากแกนแนวตั้งเป็นแกนแนวนอนนะ ทีนี้ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ Ctrl B ทำการเพิ่มนะคะ เส้นเข้ามา ถ้าเราจะลดเส้นนะคะ เราก็กลิ้งลูกมาลิงกิ้งลูกกลิ้งถอยหลังกลับเท่านี้นะคะ มันก็จะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เส้นที่เราต้องการที่จะให้มันมีความ curve โค้งมนนะ อ่า ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อาจารย์ก็พอใจประมาณนี้ โอเค กด หนึ่ง ดู Front View ค่ะ โอเค พอใจแล้ว อ่ะ ทีนี้ก็ได้ตัวกระปุกเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำฝากระปุกกันนะคะ ให้นักเรียนเปลี่ยนโหมด และทีนี้เราจะเลือก อ๋อ เดี๋ยวนะนะ ย้อนกลับไปก่อน ย้อนกลับไป เราจะยังไม่ทำโค้งมนนะ เดี๋ยวเราต้องทำฝากระปุกก่อน อ่ะ โอเค ให้นักเรียนเลือกไปที่ edit mode นะคะ แล้วก็เลือกไปที่คำสั่ง face selection ตัวด้านบนเห็นไหมคะ แบบนี้นะ เลือกคำสั่ง face selection แล้วก็คลิกที่ polygon หนึ่ง ครั้งตัวนี้นะ จากนั้นก็กด alternate ค้างไว้ คลิกที่ polygon ด้านข้าง เราก็จะได้เป็นลักษณะที่เป็นการเลือกวงแหวนของ polygon ทั้งหมดแบบนี้นะคะ อ่ะ โอเค คำสั่งต่อไปที่ใช้ก็คือก็กด Shift D ค่ะ Shift D คือการ duplicate นะ มันจะเป็นการ copy ออกมาแบบนี้เห็นไหมนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวอาจารย์ย้อนกลับไปก่อน จริงๆเราต้องไม่เคลื่อนเมาส์ออกมานะคะ อ่ะกดคำสั่งย้อนไปนะคะ ย้อนไป โอเค กด alternate อุ้ย กด หนึ่ง ครั้ง กด Alternate เลือกทั้งหมด ทำตามเลยนะคะ กด Shift D ค่ะ คลิกเมาส์ หนึ่ง ครั้ง กด P ค่ะ เลือก Separate แล้วก็เลือก Selection ตัวนี้ตัวแรก Separate เลือก Selection นะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อใครทำถูกต้องแล้วนะคะ ให้สังเกตที่ layer ทางด้านขวามือเนี่ย เราจะมี Cycle แล้วก็ Cycle จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขึ้นมา ก็จะได้เป็นลักษณะของเหมือนการทำงานที่เป็น layer ในส่วนของ layer ทั้งสองอันแบบนี้อ่าในลักษณะขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยทำการปิดตาตัวในส่วนของกระปุกที่เราสร้างไว้ก่อน แล้วก็ไปที่ Object Mode กดแท็บเลือก Object Mode นะคะ คลิกพื้นที่ว่างหนึ่งครั้งก่อนคลิกไปคลิกมาแบบนี้นะคะ กดแท็บเข้ามาที่ Edit Mode ใหม่อีกหนึ่งครั้งหนึ่งอ่ะทีเนี้ยเราจะทำการเริ่มทำการอันนี้เออเขาเรียกว่าอะไร เริ่มทำการสร้างตัวกระปุกฝาขึ้นไป โดยการใช้ Vertex กลับมาที่การทำงานของจุดอีกหนึ่งครั้งค่ะ กด Alternate ค้างไว้เลือกจุดรอบนอก ทีนี้เรากลับไปเปิดตาตัวกระปุกก่อนนะคะอ่าให้เรากดหนึ่งค่ะ เป็น Front View นะคะ ด้านหน้า กด Alternate Z ค่ะ เพื่อทำการดูในโหมดของลักษณะโปร่งใสนะคะ กด E Z ค่ะ เลือกโมเดลขึ้นไปทางด้านบนนะคะ กด F ค่ะ หนึ่งครั้งทำการปิด ปิดฝาให้เต็มเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ กด Alternate Z ค่ะ ดูโมเดลที่ได้อ่าเราก็จะได้ฝากระปุกเป็นลักษณะแบบนี้แล้ว จากนั้นนะคะทำการสร้าง curve ให้กับตัววงกลมนะคะ วิธีการก็คือเหมือนเดิมค่ะ กด Alternate ค้างไว้แล้วก็กดที่ Vertex นะคะ จากนั้นกด Ctrl B ค่ะทำการลากเพิ่มเส้นโค้งให้กับตัวฝากระปุกนะคะอ่าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ กดหนึ่งดูความสวยงามของตัวกระปุกอ่าโอเค เราก็จะได้เป็นกระปุก Night Cream นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้แล้ว ทีนี้ในส่วนของตัวชิ้นงานทางด้านล่างนะคะ Circle ที่เป็นหมายเลขหนึ่งเนาะ เดี๋ยวอาจารย์ปิดตาเอ่อปิดตาฝากระปุกไปก่อนนะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวนี้นะคะ ใครที่อยากจะได้ให้น้องเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มีความโค้งมนอีกนะคะ อ่ะเราก็ไปเลือกที่ อ่าเลือกที่ชิ้นส่วนชิ้นงานตัวนี้ก่อนนะคะ กดมาที่ Object Mode ค่ะ เลือกชิ้นงานตัวนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็กดแท็บค่ะ เข้าไปที่ Edit Mode เพื่อที่ทำการเลือกจุดนะคะ กด Alternate ค้างไว้เลือกจุดค่ะ จากนั้นกด Ctrl B ค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็อันนี้อาจารย์ก็จะลดเส้นลงหน่อยหนึ่งให้เหลือสักประมาณแค่นี้นะคะ อ่าโอเค เมื่อพอเราพอใจแล้วกดคลิกหนึ่งครั้งค่ะ ก็จะได้เป็นตัวโมเดลที่เราจัดการเอาไว้ก็เสร็จสรรพสมบูรณ์นะอ่ะทีนี้เราไปเปิดตาดูฝากระปุกกันบ้างอ่ะมาดูซิว่าประกอบกันแล้วนะคะ หน้าตาเป็นยังไงกดแท็บค่ะ ออกจาก Edit Mode เพื่อไปที่ Object Mode นะ เอ่อ กดหนึ่งค่ะ ดูภาพรวม โอเค สวยงามอะค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็ได้ตัวกระปุก เอ่อ ที่ว่าเป็นกระปุก Night Cream และ อ่า Ctrl Z ดูนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นองค์ประกอบที่เราทำไว้ทั้งหมดของตัวกระปุก Night Cream นะ อ่า เพียงเท่านี้เราก็ได้แล้ว โอเค เรียบร้อยค่ะสำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็น เอ่อ ในเรื่องของหลอด cleansing foam นะคะ อ่ะ โอเค คลิปนี้ไว้พักไว้เท่านี้ค่ะ อย่าลืมเซฟงานด้วยนะ